ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม
แอลลี่ส่งความน่ารักสดใส ผ่านเพลงผ้าเช็ดหน้า ในโปรเจกต์พิเศษ เป็นของขวัญให้แฟนๆ ในเทศกาลแห่งความสุข
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อย จะเจอเมื่อไรในใจมันวิว จะเจ้าไม้ปลิวจนเกลื่อนถนน เธอน่ารักจนฉันเก็บไปคิดไปฝันอยากขอเป็นแฟนด้วยคน หน้าตาของเธอก็แบบพอใช้ แต่ว่าหัวใจเธอฉันเปี่ยมล้น เธอเพียบพร้อมไปทุกอย่างจนฉันสับสนว่าต้องทำตัวยังไง แต่ก็ไม่กล้าจริงๆ ไม่กล้าจริงๆ ทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆ จะต้องทำใจยังไง จะพูดจะเริ่มยังไง ก็ใจฉันมันปิ๊ง ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม เพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม เพราะฉันทำมันตก ตกลงพร้อมหัว ใจ ไม่พูดไม่จาจนใจเงียบครึ้ม ยิ่งเธอซึ้งซึมฉันยิ่งสับสน อยากให้เธอเห็นภาชนะที่ทิ้งเอาไว้รอจนหัวใจเวียนวน แต่ก็ไม่กล้าจริงๆ ไม่กล้าจริงๆ ทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆ จะต้องทำใจยังไง จะพูดจะเริ่มยังไง ก็ใจฉันมันปิ๊ง ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม เพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม เพราะฉันทำมันตก ตกลงพร้อมหัว ใจ ไม่อยากทอดสะพานแต่รอนานๆก็ไม่ไหวนะ เจอกันมาตั้งนานแล้วทำไมไม่มองตัวฉันบ้างล่ะ ตรงนี้ ตรงนี้หยิบสิหยิบสิมองเห็นไหมจ๊ะ อุตส่าห์ทิ้งให้เธอเก็บทำไมไม่เก็บสักทีละคะ ไม่กล้าจริงๆ ไม่กล้าจริงๆ ทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆ จะต้องทำใจยังไง จะพู จะเริ่มยังไงก็ใจฉันมันปิ๊งช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตกฉันกลัวใครคว้าไปช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตกตกลงพร้อมหัวใจ
โอ้ยน่ารักสดใสมากๆ
โอ้โห
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะค
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องๆ
ะ
สวัสดีค่ะแอล
ครับ
ขอ
ลี่
แอลลี่สวัสดีครับ
อนุญาตค่
ค่ะ
Merry Xmas Eve
ะ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้องเดซเซอร์ด้วยนะคะ ที่มามอบความสุขแล้วก็สุขสนานนะคะ กับบทเพลงที่ชื่อว่า
ผ้าเช็ดหน้าค่ะ
ผ้าเช็ดหน้านะคะ
พี่พี่คุ้นคุ้นกันมากๆเลยครับ
เป็นเพลงในสมัยพี่ค่ะบอกเลย
อ๋อค่ะ
แอลลี่จะบอกว่าเพลงนี้อายุมากกว่าหนูอีกนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นรุ่นพี่ของหนูค่ะ
เพลงนี้อายุ ยี่สิบ ปี แต่ว่าแอลลี่อายุ
สิบหกปีค่ะ
สิบหก ปี
ว้าว
นะคะ ก็นำมาขับร้องใหม่นี่ก็เรียกว่ามีความสดใสก็ทันยุคทันสมัยกับในช่วงนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ก็เห็นฝนเนี่ยก็โบกผ้าเช็ดหน้าอยู่ด้านหน้าเมื่อกี้เนี่ยนะคะ
เป็นเพลงในสมัยฝนค่ะ
เย้
แล้วนี่ก็อยู่ในโปรเจกต์ที่หนูคิดชื่อเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นโปรเจกต์
ชื่อว่า
Ally in the nineties ค่ะ
อ่าแล้วแสดงว่าต้องมีเพลงในยุค เก้าสิบ นี้มากกว่าหนึ่งเพลงเหรอคะหรือไง
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมีเพลงดาวมาอีกเพลงค่ะของพี่คริสติน
อ๋อเพลงนี้ฮิตมากในสมัยพี่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
โชว์สักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็หากคืนนี้มีดาวอยู่ล้านดวงฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่งช่วยฟังฉันที
อืม
นี
ประมาณนี้ค่ะ
่
แต่ว่าฝนใจร้ายจังเลยอ่ะ
ถูก
ทำไมคะ
น้องเพิ่งเหนื่อยเมื่อกี้เนี่ยน้องร้องเพลงแต่ก็เห็นความสามารถของน้องน้องทำได้น้องทำได้นะคะค่ะแล้วก็
เชื่อว่าน้องทำได้ ท่าเต้น
นอกจากว่าเราเออนอกจากว่าเราคิดชื่อโปรเจกต์แล้วนะคะยังท่าเต้นด้วยเหรอคะ
ค่ะ ใช่อ๋อคือคุณครูที่เกาหลีเขาส่งท่ามาค่ะ
อืม
แล้วเนื่องจากโควิดก็เลยกลับไปไม่ได้ แล้วก็เลยต้องซ้อมเอง แล้วก็แกะท่าเองค่ะ
อ๋อ คือคุณครูที่เกาหลีได้ฟังเพลงผ้าเช็ดหน้า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
พอทราบเนื้อหาของเพลงนิดๆหน่อยๆ แล้วเขาก็ดีไซน์ท่าเต้นมาให้เราด้วย
ใช่ค่ะเก่งมากๆเลยค่ะเขาเก่ง
โอ้สุด
แต่ว่าตรงท่อนฮุกก็ถือว่าเป็นท่าที่เป็น
มากๆเลยค่ะ
signature ของเพลงนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็ยังคงแบบเอ่อเอาท่าของพี่โบพี่จอยส์เนี่ยมาเอ่อ mix ไปกับท่าใหม่
อ่
อ่าเพราะว่าพี่
ค่ะ
า
ยังเต้นได้อยู่นะคะท่านี้
<laughs>
อืมมีส่วนร่วมอะไรยังไงอีกบ้างคะในเพลงนี้
ก็เหมือนหนูคิดแบบดีไซน์การร้องอะไรเงี้ยค่ะกับ
ค่ะ
ค่ะ
พี่แกกับพี่ฟุ้งด้วยเราก็คิดกันว่าโอเคแบบเราจะร้องกันยังไงให้ออกมาเป็นสไตล์ลี่มากที่สุดค่ะ
อืม
อืม
อืมค่ะ
รู้สึกไงปล่อยแป๊บเดียวสามล้านวิวแล้ว
ก็รู้สึกขอบคุณถึงพี่พี่แฟนคลับทุกคนมากๆเลยค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่ได้คิดว่าแบบเออ support จะเยอะขนาดนี้ค่ะก็ดีใจที่ทุกคนชอบเพลงแล้วก็ชอบ
อืม
เอ็ม วี ค่ะ
ใช่ค่ะ
feedback มาถึงหนูว่ายังไงบ้าง
เขาก็เหมือนหนูเห็นทวีตแล้วก็คอมเมนต์ของพี่พี่แฟนคลับเขาก็บอกว่าแบบน่ารักกันเลย
เออ ค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นของขวัญนะคะสำหรับคริสต์มาสนี้แล้วก็ปีใหม่นี้ด้วยนะคะให้ยอดวิวเนี่ยพุ่งๆขึ้นไปนะคะ
ใช่
แล้ววันนี้เองแอลลี่เองก็มีของขวัญก็นอกจากเพลงแล้วมามอบกับแฟนๆรายการโต๊ะข่าวบันเทิง
อ๋อ
นี
นะคะก็
ใช่ค่ะ
่เป็นผ้าเช็ดหน้
ยังมี
Exclusive มาก
ผ้าเช็ดหน้า
มี
า
ค่ะ
คำว่า Ally in the nineties
ใช่ค่ะแล้วก็มี
ค่ะ
ไลน์ ไอ ดี ด้วยค่ะเผื่อแบบแอบปิ๊งใครแล้วอยากจะ
นี่ค่ะที่ชอบ
ไลน์ไลน์นี่คือ direct หาหนูได้เลยเหรอ
ที่ชอบคือ
ชอบอะไรคะ
สามารถเขียนชื่อนะคะ แล้วก็ไลน์
ค่ะ
ไอ ดี ของคุณลงไปในผ้าเช็ดหน้า
เออ
แล้วก็แกล้งทำตก
อ่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ให้คนเก็บมาแล้วก็แบบว่าอ๋อของผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อสายฝน
แล้วเขาก็
ไลน์ ไอ ดี at s a i f o n underscore
ไม่เขา บอก ป้าป้า
เอาไม่หยุดเหรอ
ป้าทำผ้าเช็ดน้ำหมากหล่น
เดี๋ยวแอลลี่นะคะจะให้กี่ชิ้นเดี๋ยวก็ไปติดตามได้ในเฟซบุ๊ก
อ่า
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ของโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ
ค่ะไหน ๆ แล้วก็ Merry Christmas แฟน ๆ รายการโต๊ะข่าวบันเทิงได้เลยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะก็ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ถึงแฟนๆโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงคิดอะไรก็สมปรารถนาทุกอย่างนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็ขอให้ระวังตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ stay healthy ค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
อืม
ขอบคุณแอน
นะค
ขอบคุณ
มากๆ
ขอบคุณค่ะ
มาก
ะ
นะครับมอบความ
นะคะแอลลี่
ขอบคุณค่ะ
สุขในวัน